สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่ช่อง Leave Me Alert เหมือนเดิมนะคะ
นุ่นครับ
เมย์ค่ะวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ จะมารีวิวอีกแล้วสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในทุกทุกวันก็คือมันจะต้องดื่มน้ำแต่การดื่มน้ำเปล่าธรรมดามันน่าเบื่อไปเราก็เลยจะมารีวิวน้ำที่เป็นน้ำที่มีแบบศูนย์แคลบ้างหรือก็พลังงานต่ำนะคะ
เพราะว่า
เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับทุกคน เอามาทั้งหมด ห้า แบรนด์นะคะ มันจะมีทั้งแบบศูนย์แคลแล้วก็แคลอรี่ต่ำๆนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูยี่ห้อแรกกันเลยดีกว่า
ยี่ห้อแรกมันคือ วิตอะเดย์ นะคะ
คะแนน
วิตอะเดย์ เป็นมันก็คือมันเป็นเออมันเป็นวิตามินซี water อันนี้เป็นรสพีชมีหลายสีนะเป็นสี
อันนี้มันเป็นในสูตรของวิตามินซี
กลิ่นพีช
แต่มันจะมี
เหมือนกัน
บีด้วยใช่ปะรู้สึก
อืมถ้าบีจะเป็นสีเขียว
อืม
แล้วก็ถ้ามันซีเหมือนกันที่เป็นรสเลมอนอ่ะอันนั้นก็จะเป็นสีเหลืองอันนั้นก็อร่อยดีแต่อันนี้รสพีชก็อร่อยเขาบอกว่าเป็นวิตามินซีนำเข้าจาก
อืม
ยู เค
อ๋อ
แกะเลยนะคะ
โอเค
แกะ
เออ
แกะยากด้วยอันเนี้ย
เหรอ
จริง
อืม
คราวที่แล้วก็แกะเองไม่ออกให้ให้
เศร้าเลย แล้วก็ต้องแกะเองให้ออก
ก็ยังไม่ออกอยู่
ไหนเอามาดิ
ทำแพ็กเกจจิ้งแกะยากทุกขวดเลยอะ
อืม เออ ได้แล้ว เราต้องเป็นผู้หญิงแกร่ง
เอาหญิงแกะอะ
อ่ะเทให้หน่อยนะ
ช่วงโควิดนะคะทุกคนเราต้องแยก
อืม
มันจะใช้หลอด
กลิ่นพีชคือคือชัดอะขอชิมก่อนเลยนะคะทุกคน เอ๊ะทำไมมันหวานอะ
มันหวานดิ
มันศูนย์แคลจริงปะพลังงานศูนย์นะ
อืม
มันมีกลิ่น มันมีกลิ่นพีชแล้วมันก็หวานด้วยอะเมย์เพิ่งเคยกิน พูดเลย คือกลิ่นพีชอะตีขึ้นจมูกจริง ตอนกินด้วยนะ แล้วก็มีความแบบหวานหวานอะหวานแบบไม่ใช่หวานแหลมอะมันจะเป็นจืดๆอมหวานหวานอะถือว่าถ้าใครแบบว่าอยากกินรู้สึกว่าระหว่างวันโหยอยากกินกาแฟอยากกินชาเย็นอะไรเงี้ย
ถ้า
ก็ซื้ออันนี้มากินก็ได้นะ
แต่ว่ามันก็ยังแทนน้ำเปล่าไม่ได้นะมันก็คือมันคือน้ำหวานอะถ้าต้องยังไงก็อย่ากินแทนน้ำเปล่าต้องกินเป็นน้ำเปล่าไปด้วยเด้อ
อืม ถ้าถามว่าอยากกินอะไรแบบรู้สึกแบบว่า light ๆแล้วก็หวานหวานด้วยแต่ว่าไม่แบบกลัวอ้วนอันเนี้ยก็ก็ได้อยู่นะ
ใช่คือมันบอกว่าเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลทุกคนที่มันหวานเนี่ยมันคือสิ่งที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีความหวานที่มันแบบไม่ใช่หวานแบบ
อืม อืม ไม่ใช่หวานแหลมแหลมอ่ะเออ
แบบเออมันเป็นหวานแบบเออพอดีแต่กลิ่นมันหอมแต่ถ้าถาม
กินอยู่จมูกอยู่เลยตอนเนี้ย
ถ้าถามว่ารสชาติอ่ะจะชอบสีเหลืองมากกว่าถ้าสำหรับตัวนุ่นนะ
อืมสีเหลืองคือรสอะไรอะเลมอน
รสเลมอนเลมอน
อ๋อ แต่แต่เมกินนี้มันก็ถือว่าผ่านนี่ให้ผ่าน
แต่ก็ผ่านแต่ก็ผ่าน
ผ่านเลย ต่อไป
เรามาที่อันต่อไป
ต่อไปจะเป็นตัว เซเว่น Up Fiber เนาะ
มันก็คือ
มีไฟเบอร์ถึง ห้าพันหกสิบ มิลลิกรัมอยู่ในขวดนี้นะคะ
ตาลนะมีปะ
มีอันนี้มันมีพลังงานอยู่ ยี่สิบ กิโลแคลอรี่นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าศูนย์แคลอรี่เหมือนเมื่อกี้นี้จะมีแคลอรี่อยู่
อืม
ยี่สิบ กิโลแคลอรี่
ลองดีกว่า
อ่ะ เรามาลองกันเถิด อันนี้เปิดง่ายนะคะ เป็นแบบ feel feel sparkling
เอ เอส เอ็ม อาร์ได้ยิน
มันจะเป็นความซ่าๆ ชิมเลยไหม
อ่ะ
ชิมเลยนะ อันนี้ก็ดีนะ
ไม่ได้รู้สึกถึงความไม่มีน้ำตาลอะไรอะ
เออ รู้สึกว่าปกติเลยอะ เหมือน feeling มันเหมือนสไปซ์เลยทุกคน
มีไฟเบอร์ด้วยทุกคน
แล้วก็มี อันนี้ก็อาจจะมีแบบว่าที่เป็นแบบไฟเบอร์มาทดแทนด้วย
กากใยอาหาร
คือ
แต่ว่าประเด็นมันก็คงสู้กินผักปกติไม่ได้หรอก
แต่อันนี้ก็เป็นแบบอีกหนึ่ง choice ไงอีกหนึ่ง choice สำหรับคนที่อยากหาน้ำหวานกิน
แต่กินแล้วเอออีกหนึ่ง choice
เราก็รู้สึกว่า
สำหรับใครที่เหมือนแบบเป็นสายน้ำอัดลม แต่อยากเป็นน้ำอัดลมแบบ
อืม
healthy ที่
ผ่านจริง สำหรับเราเราให้ผ่านเหมือนกันอันเนี้ย ดีอ่ะ
ต่อไปดีกว่าทุกคนเราไปกันแบบเร็วๆ
ต่อไปก็จะไปในหมวดของชา
อันนี้ของโออิชิค่ะ เป็นโออิชิโกล
โออิชิโก
เกนไมชะดีไลท์สูตรหวานน้อย
อืม
มีอันนี้ด้วยวิตามิน B เพิ่มวิตามิน B เข้าไปอีก ก็เป็นพวกวิตามิน B complex ทั้งหลายทั้งหลายวิตามินบี
อืม
หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ที่เขาก็ผสมเข้ามานะคะ เรามาโชว์มาชิม
ชิมกันเถิด
ดีกว่าว่าว่าไม่มีน้ำตาลชาเขียวไม่มีน้ำตาลฉันไม่ไม่รู้ว่าจะผ่านสำหรับฉันไหม
อืม สีก็เป็นชาใสๆอย่างนี้นะคะทุกคน
อือหือชมดิมกลิ่น
เฮ้ย กลิ่น กลิ่นอะไรไม่รู้อะ <laughs> กลิ่นชาเหรอ
feeling แรกอะมันเหมือนอาหารน้องหมาเลย
เฮ้ย ใช่ กลิ่นเหมือนอาหารแมวเปียกอะ
กลิ่นเหมือนอาหารเปียกแมวหมาปะ
เออ ใช่เลย กลิ่นเหมือนอาหารเปียกแมวหมาเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยผ่าน แต่ว่ารสชาติได้แต่กลิ่นไม่ได้
ได้อะ ถ้าดมอะ ก็คืออาหารแมวเปียก
ไม่แต่ว่าต้องลองดมลึกๆแล้วใช้ใจดม
แล้ว แต่พอกินไปไอ้กลิ่นที่เป็นอาหารเปียกอะ มันไม่มานะ มันจะเป็นกลิ่นเหมือนแบบข้าวคั่ว
คือมันคือข้าวคั่วใช่
ถ้าดมอะยังไงก็กลิ่นอาหารแมว แต่ถ้ากินเข้าไปอะกลิ่นอาหารแมวมันไม่มาแต่มันเป็นกลิ่นเหมือนแบบ
กูพยายามแล้ว
ข้าวคั่ว แล้วก็มีความหวานหวานอยู่ แต่อันนี้ก็คือแต่มันเป็นสูตรหวานน้อยนะคะ
เอออันนี้ work
ทุกคนนี้ก็คือจะมีแบบแคลอรี่อยู่ แต่ว่ามันจะเป็นสูตรหวานน้อย แต่ก็หวานนะ อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าก็โอเคนะ
เฮ้ยแต่ผ่านผ่าน ฉันชอบฉันไอ้นี่เท่าไหร่
แต่แต่กินเข้าไปแล้วอ่ะกินข้าวคั่ว feel feel ข้าวคั่วมันขึ้นจมูก แต่มันมีความหวาน
เจ้าของเขาได้ยินเขาร้องไห้ละ
เราขอโทษจริงๆมันเขียนว่าชาข้าวคั่วญี่ปุ่น
แต่ว่ากลิ่นเหมือนน้องอาหารน้องหมาจริง
ก็คือกลิ่นมันเป็นกลิ่นข้าวคั่วจริง
ชาติ work ทุกคนไม่สำหรับคนไม่กินหวานมาก แต่ว่ามันก็ยังมีความหวานแล้วมันละมุนอ่ะเออมันละมุน
หวานน้อยแต่ หวานนะ เข้าใจไหม
หวาน
<laughs> คำนี้เลยหวานน้อยแต่หวานนะ ไม่ได้จืดไป
ละมุนตุ้น
ละมุนอยู่
รสชาติดีใช้ได้สำหรับการเป็นชาเขียว
ดีเยี่ยม ต่อไป
อันนี้อันนี้เราชอบอันนี้
คือ
สิงห์ เป็นสิงห์เลมอนโซดานะคะ เป็นรสยูสุโอ้ยรสยูสุ
อือฮึ
อืม แต่อันนี้มันจะเป็นแบบ zero sugar
แล้วก็มีวิตามินซีมาด้วย
มีวิตามินซีสูงเหมือนกันศูนย์แคลค่ะมีพลังงานก็ศูนย์
อืม
น้ำตาลก็ศูนย์ไขมันก็ศูนย์แต่โซเดียมเจ็ดสิบ
โอเค ต้องเคาะอย่างนี้เหรอ
ให้มันไม่ซ่า
อ๋อ
นี่ไงถ้าเผื่อมันเขย่าอะไรมา
อ่ะลองเทส รือพอก็ feel feel แบบว่าเป็นน้ำแบบมีผสมโซดาเหมือนตัวตัวเซเว่นอัพนะคะ
เคยกินป่ะเนี่ย
ไม่เคย เป็นคนแบบไม่สรรหาน้ำอย่างนี้กินเท่าไหร่
ฉันชอบ
ว่ามันมีความโซเดียมเพราะมันมีความเค็มๆอยู่อมเค็มมันก็คือจะเป็นแบบน้ำโซดาที่มีความแบบว่ากลิ่นส้มยูสุ มีความหวานอยู่นะทุกคน
เวลานั่งที่ออฟฟิศช่วงบ่ายๆอ่ะกินแล้วรู้สึกมันตื่นอยู่นะ
ความสดชื่นยามบ่ายได้ดี
ความสดชื่น เราให้ผ่านนะแต่ถ้าใครยังไม่เคยลองใครที่ชอบกินเปรี้ยวกว่านี้
อืม อืม
แนะนำว่าลองไปกินตัวเลมอนเป็นน้ำส้มยูสุมาแล้ว
แล้วก็ เออ ใช่
ต่อไปเลย
อันนี้คือเป็นอะไรอัน
เราไปกันแบบเร็วๆ
อันใหม่ที่เราเองอ่ะอยากลองมาสักพักแล้ว แต่จริงๆเราแอบลองมาแล้วเมื่อวาน มันก็คือบีทาเก้นชาหมักนะคะ
เห็น
ที่มีส่วนผสม เขาเรียกว่าอะไร มีจุลินทรีย์ของโปรไบโอติกนะคะ
คอมบูชา
อืม อันนี้คือ
คอมบูชามันมีประโยชน์
เขาบอกว่ามันจะช่วยแบบเหมือนไปสร้างจุลินทรีย์ในลำไส้เราอะไอตัวโปรไบโอติกอะแล้วตัวคอมบูชามันมีไอตัวโปรไบโอติกอยู่
อืม
เออ เหมือนเข้าไปช่วย
ที่ เข้าไปช่วยเรื่องการขับถ่าย
แล้วเขาก็บอกว่าถ้ากินอันเนี้ยก็คือมันจะเป็นเป็นชาหมักนะ คือแนะนำว่าให้ทุกคนกินประมาณช่วงเช้าหรือว่าช่วงที่มันเป็นช่วงท้องว่าง เพราะว่ามันมีคาเฟอีน ถ้ากินก่อนนอนอาจจะทำให้แบบนอนหลับอาจจะแบบว่ามีมีปัญหาได้
เออ
แต่ว่ามันไม่ได้มากหรอก แต่ว่าก็แนะนำว่ากินช่วงเช้าหรือช่วงท้องว่างจะดีกว่า
มันเป็น ชาอูหลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน แล้วก็มีความหวานจากฟรุกโตส หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
น้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า
อืม
อยากลองตั้งนานตั้งแต่ตอนมันออกแล้วแหละ แล้วทีนี้ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งลอง
คำว่าชาหมักอ่ะ จะพูดว่าคือก่อนชิมจะมี
อืม
feeling ที่แบบว่ากลัว กลัวว่ามันจะเปรี้ยวๆขมๆเป้าวะอะไรเป้าวะ จินตนาการไปไกลอ่ะ
ตอนแรกก็รู้ ตอนแรกไม่กล้าชิมเพราะว่า
เออหนูก็ไม่กล้า เมื่อวานหนูกินแล้วจะบอกว่ามัน
เราจะลองดู
work สำหรับเราคือเราว่ามันได้ ได้ไหม สำหรับพี่นุ่น
ก็ไม่ได้แย่นะมันก็เออเพราะว่าเราเคยกินชาพวกนี้อยู่แล้วอืม
ไม่แย่เลย เพราะเรารู้จินตนาการว่ามันจะแย่กว่านี้เว้ย แต่พอเรากินไปอ่ะ มันจะเป็นความแบบว่า เหมือนชาอูหลงที่มีความหมักมา
มันคือชาเปรี้ยวอ่ะอืม
อืม ชาอูหลงที่มันถูกหมักมา
อืม
ซึ่งมันกินง่ายๆ มันไม่ได้รู้สึกว่าแย่เหมือนในจินตนาการเราเลยเว้ย เรากินได้ เรารู้สึกว่ามันแบบโอเค เราชอบกินอย่างเงี้ยมากกว่านมเปรี้ยว
เออ มันก็ฟีลลิ่งคล้ายๆนมเปรี้ยวด้วยนิดนึงเว้ย
อืม นมอันนั้นมันเป็นนมหมักไง
ก็
แต่นี่มันมันแบบชาหมัก รู้สึกแบบว่าแปลกๆอ่ะ
มันแบบมันตีกันตอนเนี้ย
ใช่ในท้องอ่ะมันตีกันอยู่ แต่ในในลำคอกินได้
รู้เลยว่ามันมีคาเฟอีน
มีคาเฟอีนเพราะมันเป็นชาหมัก
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าตอนที่คนที่กินตัวเนี้ยบางคนเขาก็รีวิวว่า อาจจะแบบว่ามีความแบบขับถ่ายดีขึ้นอะไรเงี้ย
เอออืม ใช่ใครที่แบบร่างกายแบบแบบคนที่ถ่ายยากอะ
อืม
แนะนำนะ
แต่อาจจะกินนมเปรี้ยวมาก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ย
ถ้าสมมุติว่าแบบว่า เออเออ
ลองเปลี่ยนมากินอันนี้ดู คือเราไม่ชอบกินอะไรที่มันรู้สึกว่ามันหนักๆไป แต่พวกน้ำใสๆแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันกินง่ายอะอะไรที่มันเป็นน้ำใสๆมันจะกินง่ายกว่า ตอนแรกหนูก็มีจินตนาการว่ามันจะแบบปลาล่ำปลาเหลือแบบแปลกๆได้แต่กินไปมันมัน
แต่ก็อย่างว่าแหละแล้วแต่
เฉย
taste ของคนอีกเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบรสชาติของหมักของดองอะไรประมาณนี้แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่รสชาติของหมักของดองแบบมะมะม่วงดองอะไรนะมันแค่รู้สึกว่ามันเออมัน
ๆอืม แบบชาหมักอืม ขนาดนั้นนะ มันถูกหมักมา
มันมีการหมักมา
อืม
ผ่าน
ผ่าน
กินตอนเช้าก็น่าจะดีอยู่
ใช่เบิบแบบเออขับถ่าย ไม่ค่อยดีแต่รู้เรื่องมีหลายน้ำด้วยวันเนี้ย
รู้เรื่องเลยวันนี้รู้เรื่อง เอางี้ให้เลือกมาเรียงลำดับดีกว่าว่าชอบอันไหนมากที่สุด
<laughs> โอเค ชอบอันไหนมากที่สุด
เรียงมากไปน้อยแล้วกัน
อันดับหนึ่งมาชนกันนะสำหรับหนูก็คือสำหรับเมย์อันดับหนึ่งที่ร้านที่เรากินวันนี้เราให้เซเว่นอัพเราชอบกินสไปซ์เป็นทุนเดิม
อืม ให้อันนี้เป็นอันดับหนึ่งก่อน
อืม พี่นุ่นชอบกินสไตล์นี้
เพราะว่าเราชอบ เออ เพราะว่านุ่นน่ะชอบกินชาอยู่แล้วเป็นปกติแล้วก็เป็นพวกชาเขียวชาอูหลงอะไรประมาณเนี้ยนุ่นจะชอบนุ่นก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยให้เป็น
อืม อืม
number one เพราะว่ารสชาติมันกลมกล่อมดี
อืม
แต่ว่ามันเป็นสูตรหวานน้อยแล้วมันก็เลยโอเคเออ
อืม สำหรับเราเราชอบนี้เพราะว่าเราชอบกินสไปซ์อยู่แล้วเป็นทุนเดิม แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือมีความรู้สึกผิดต่อร่างกายน้อยกว่าน้องสไปซ์เพราะว่าเขาบอกว่าเขาหวานน้อยแล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยวันนี้รู้เรื่องเลยเพราะว่าไฟเบอร์เอยชาหมักเอยก็เดี๋ยวได้รู้กัน
อันดับสอง
อันดับสองเหรอ อันดับสองก็
ของนุ่นอันนี้
ชอบอันนี้ชอบอันนี้มากกว่า
อืมเรารู้สึกว่าอันนี้อร่อย
เอาชอบตัววิตอะเดย์ มันกินง่าย ส่วนตัวนี้ที่เราชอบก็คือมันเป็นเหมือนน้ำเปล่า feel เหมือนน้ำเปล่าเลยแล้วมีกลิ่นพีชแล้วก็เอ้าเซอร์ไพรส์ว่ามันหวานว่ะ มันหวานด้วยนี่หว่านึกว่ามาแต่กลิ่นแต่มันหวานด้วย
มันหวานแต่เราให้อันนี้มันกินช่วงบ่ายๆแล้วรู้สึกตื่นและสดชื่นมากเพราะแล้วมันมีความยูสุแล้วมันอร่อยดี
อืม
สิบหกบาท
มีความแอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเค็มๆหวานๆนิดนึง
อืม เออเออ อร่อย
อันนั้นแล้วเราก็ชอบอันนี้ด้วยเหมือนกัน
นี่ก็ชอบ
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยกูไม่ชอบกินนมเปรี้ยวอะกูเจออะไรที่มันเหมือนแบบทดแทนความนมเปรี้ยวได้นิดนึงหรือเปล่ารู้สึกว่าอันเนี้ยได้ตอบโจทย์
เอาไว้เผื่อสำหรับชาวออฟฟิศหรือใครที่
อืม work from home from ที่ไหนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากกินกาแฟไม่อยากกินแบบน้ำชงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้น้องเหล่านี้เป็นช้อยของทุกคนนะคะ
อื ม แม่ก็ชอบว่าเราแม่ไม่อยากให้เรากินพวกน้ำหวานที่มันใส่นมใส่พวกคอฟฟี่เมทอะไรเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม เราก็จะบอกว่าเวลาเรากินพวกชาพวกกาแฟมากๆทำให้ฟันเรามันมีแบบว่าเหลืองได้ง่ายก็อ่ะเป็นพวกนี้แล้วกัน
พวกกาแฟ เหลือง เหลืองง่ายใช่แล้วก็ฟันผุเร็วด้วยพอพวกเนี้ยมันทำเป็นอย่างเงี้ยออกมามันก็เออพอทดแทนความอยากเราได้
เนาะ อืม อืมทำลายร่างกายเราน้อยลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครมีน้ำลักษณะแบบนี้นะคะก็เราชอบยี่ห้อไหนก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะเพราะว่าพวกเราก็จะไปเสาะหามาลองชิมเหมือนกันแต่อันนี้เรารู้สึกว่า
อืม ค่ะ แต่พออันเนี้ยมันเออ
มันทดแทนน้ำหวานมันไม่ได้ทดแทนน้ำเปล่ามัน feel ทดแทนน้ำหวาน
มีความเออมีวิตามินซีนะแก
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออประมาณนั้น
ถือว่า เป็นมาแนะนำตัวเลือกให้กับชาวออฟฟิศชาว work from home หรือว่าใครๆก็แล้วแต่นะคะ ได้มาลองน้ำเหล่านี้ดู
กินได้ทุกเพศทุกวัยเราสองคนก็จะไปจัดการน้องๆต่อให้หมดนะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ
เราไปแล้วขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปเราสองคนนะคะ อาจจะแบบว่าข้อมูลอาจจะไม่ได้เต็มที่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเออเราก็พอ
ค่ะ มารีวิวแบบแบบ
มารีวิวแบบ
บ้านๆจริงๆ
ขำๆบ้านๆตามสไตล์ชาวออฟฟิศอย่างเรา
อือฮึ ใช่ ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ใน YouTube ฝาก
เรามี Facebook
เออใช่ กด follow เราในเพจ Facebook ด้วยนะคะ Leave Me Alert เหมือนกัน วันนี้ไปแล้วค่ะ
วันนี้เราไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย